วันนี้นะคะเราจะไปที่เราจะไปซื้อของกันนะคะชิคตะชิคจัง
あれ、ダン横浜行くって言ったぞ。
そうなの？
ダン横浜。
เราจะไปซื้อของกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะเอาลืมบอกไปวันนี้วันเสาร์นะ
พอถึงซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกคนเราก็แยกย้ายไปซื้อของกันนะคะ ส่วนบีพาพนักงานอีกคนไปกดตังค่ะ วันนี้เงินเดือนออกพอดีเลย เดี๋ยวจะพาไปถามพนักงานนะคะ ว่าวันนี้หมดกันไปเท่าไหร่
ユンさん、今日いくらですか？
ถามยุงซังเป็นคนแรกเลยค่ะว่าหมดไปเท่าไหร่
はい、ごせんえん。
おお。
ニンさんは？
おお。
おー、チキは？
四千円。
いやー、トンちゃんは？
おお。
ガトンは？おー、あとはなんだっけ、クリームちゃんは？一万、みんなすごいね。
おお。すごいね、タイ人使うね。
はい、社長は？
さんまんろくせんです。
ええー。
ทุกๆอาทิตย์นะคะ เราก็จะพาพนักงานไปซื้อของค่ะ แล้วก็อาจจะมีวันหยุด สาม วัน สี่ วันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีการไปซื้อที่อื่นด้วยค่ะ อย่างเช่น ซื้อเสื้อผ้าเอย ซื้อของใช้ส่วนตัวเอยนะคะ หรือสถานที่ต่างๆค่ะ เราก็จะพาไปด้วย แต่เดี๋ยวนี้พนักงานก็ไปเองกันได้แล้วค่ะ ทุกคนรู้จักสถานที่นะคะ รู้จักการขึ้นรถไฟแล้วค่ะ พนักงานก็บอกค่ะ ชาโจ้พาไปบ่อยๆ ก็เกรงใจชาโจ้
แล้วเราก็มาส่งที่บ้านพักนะคะ บ้านพักงานพนักงานผู้ชายก็ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ วันนี้เราไปสองคันค่ะ ก็คือคันนี้แล้วก็คันข้างหลัง คันข้างหลังก็คือเก็บของนะคะ เพราะสมาชิกเราเยอะมากช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นไหม ขึ้นคันนี้ปุ๊บแล้วก็คันข้างหลังก็คือจะเก็บของ อันนั้นเป็นเหมือนรถตู้ที่สำหรับใช้เก็บของนะคะ คันนี้ใส่ของไม่ได้ นี่บ้านพักนะพนักงานผู้ชาย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสองชั้นこんにちはไปไป <laughs> สุดอันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะโอ้หมอนข้างเออหมอนข้าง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 
ส่งพนักงานผู้ชายเรียบร้อยแล้วค่ะ
คิวคิวคิว
ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งบ้านพักผู้
คิว
せーの、
หญิง
いち、
นี่
に、さん、し、ご、
โก
ろく、しち、はち、きゅう、
คิวคิว
きゅう、じゅう。
そう正解。
これ誰のお家？
誰のお家？
誰のお家ですか？
トンちゃん、ヨンさん、クリームちゃん、ニンちゃんです。はい。はい、แล้วก็มาส่งผู้หญิงนะคะ
はーい。ないよー。あら、危ない。
ข้างหลัง อ่ะ ลงมาแล้ว
ママ、ママ。
待ってて。来る？はい。
แล้วก็มาส่งผู้หญิงนะคะ บ้านหลังนี้เราเคยลงคลิปไปแล้ว หาดูได้นะคะในคลิปก่อนๆเอ้ย คาบ้างนั่นหน่อยแบบนี้ เอ้ยเจ้าของเรามีติด
ゆっくり休んで。
すごいみんな。そうそ
もう全部 B？
う。うん。
お前怪人じゃねえか、お前。
うん、島村から布団。
島村布団。うん。
そうそう。はい、ありがとうございます。
วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนเราก็พาพนักงานไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตกค่ำนะคะ ก็พอดีมีที่อำเภอนะคะ จุดพลุสวยมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย